ครับ สวัสดีครับ FC อีหล่าเฮานะครับ เป็นไงครับ 1 ล้าน 1 ล้าน 1 วันครับ กับเพลงผู้บ่าวคนแรกครับ สุดยอดนะครับ กับปั่นกันจนว่าแหละ หลายรอบเลยครับผมนะครับ กับงานเพลงผู้บ่าวคนแรกของอีหล่าครับ และโปรเจกต์ใหม่นี่อาจจะเป็นหมอลำครับ ผมคิดว่านะ หมอลำแน่นอนครับ แต่ผู้บ่าวคนแรกนี่ก็การตอบรับดีนะครับ ถือว่ามาตรฐานอยู่ แต่ว่าขึ้น มันยอดขึ้นช้าครับ ผมเบิ่งแล้วยอดช้าหน่อยนะครับ เอ๊ะ คือยังหลายรอบ เอ๊ะ ทั้งแชร์ทั้งกดอยู่หลายรอบครับผม กะว่าดันอย่างเดียวครับ เนี่ย ดันให้หลายอย่างเดียวครับ เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ย 10,000 นะครับ ภายใน 1 เดือน ผู้ติดตามนี่เซอร์ไพรส์น้องแน่นอนครับ มาลัย แต่บ่บอกเท่าใดครับ เดี๋ยวถึงมื้อครบจำนวน 10,000 ผู้ติดตามนะครับ ก็เฮ็ดมาลัยไปให้น้องเลย ก็สิถ่ายคลิปให้เบิ่งพร้อมครับ ว่านี่มาลัย 10,000 ผู้ติดตามนะครับ เดี๋ยวว่าสิได้หรือบ่ได้ครับ ภายใน 1 เดือนนะครับ กับคาถาเลยครับ โอม อุ๋งอิ๋ง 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 เพียงครับ นี่แหละคาถานี่ที่ผมใส่ บ่รู้ว่าจะได้ผลบ่ได้ผลก็ลองเบิ่งครับ ถ้าสิต่อดันนี่ ดันเพลง เขาเรียกว่าดันเพลงของว่าพ่อกรรชัยนะครับ อ้ายกรรชัยนะครับ ดันไปแล้ว อันนี้ดันให้ลูกสาวครับ เบิ่งว่าโปรเจกต์ต่อไปครับ แต่ว่าหนังนะครับ เว้าเรื่องหนังบาดเนี่ย ผมสิเหมาให้ลูกน้องไปเบิ่งเลยครับ เมื่อใดเข้าโรง ใกล้ที่สุดก็คือเดอะมอลล์ครับ เดอะมอลล์บางกะปิ เอ้ย เปลี่ยนใหม่แล้วครับ บ่ฮู้ว่า <laughs> อยู่อหย่างครับ กับแฟชั่นนะครับ แฟชั่นไอแลนด์ สองที่ครับ บ่รู้ว่าอยู่ไปไสครับ จะเหมาให้เลยครับ ลูกน้องอยู่นี่ก็ประมาณ น่าจะสองอู่อยู่ประมาณเกือบน่าจะ 100 ครับ ประมาณ 100 นิดๆ อู่นะครับ เหมาไว้เลยครับ คนละบัตร ละบัตร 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 กับหนังสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ แต่ยังบ่ฮู้ว่าชื่อเรื่องหยัง ที่ว่าบอสเราสิทำการถ่ายทำเดือนพฤษภานะครับ แล้วกะฉายในเดือนพฤศจิกาครับ เดี๋ยวสิถล่มเลย สิพาไปลูกน้องไปถล่มโรงหนังนะครับ นี่ครับ ผมใน FC ตั้งแต่สมัยพ่อสงกรานต์เนาะ บ่แม่นว่าธรรมดาเลย สมัยแต่กี้กะหินแห่ ปั่นจักรยานไปเบิ่ง บ่มีดอกมอไซค์ กับหินแห่ ทางหินแห่ ไปเบิ่ง ผมจำได้ว่าผมอายุ 13 ปีนะครับ เป็นเด็กน้อยอยู่ แต่ว่าอยากเบิ่ง เขาว่าสาวน้อยมาเล่นอยู่บ้านอิหยัง ทงบอบ่ตอนนั้น ผมอยู่ดงมัน ดงมัน เขาเอิ้นหยัง โนนสะอาด บ่แม่นโนนสะอาด ดงเค็ง บ้านดงเค็ง บ้านดงมันนะครับ บ้านหนองขาม หนองแวงนะครับ จากนั้นมาครับ มาขี่จักรยานมาเบิ่งอยู่บ้านหนองบัว ก็บ่ไกลครับ บ่ไกล จักรยานประมาณ น่าจะอยู่ประมาณ 4 โล 5 โลนี่แหละ สมัยแต่กี้เนาะ บ่เรียง ปั่นจักรยานเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพง ผมยังเห็นแม่สุภาพอยู่ แต่กี้ลาวก็เป็นสาวเนาะ แต่ว่าเฒ่าหมดแล้ว นี่ครับ คลิปนี้ก็สู้ต่อครับ ดันต่อ ชาว FC น้องอุ๋งอิ๋งนะครับผม ขอบคุณครับ ทุกกำลังใจนะครับที่ติดตามนะครับ เดี๋ยวเพลงบ่ได้ออกไปอีกนะครับ แต่ว่าเพลงอีหล่านี่ที่หนึ่ง ยืนหนึ่งครับ ขอบคุณครับผม